จักโลนี่เสียม 4-5 โลบ่เลียวเสียมนี่
นี่บ่
เออ
มันจะบุญแล้ว มันหาของซื้อได้นี่
บ่ <laughs> แต่ว่า ตัวเสียมแท้ๆบ่ได้น้อยนึง
ฝันรถไถ
บ่
แต่ว่าตัวเสียมแทน ออกไปใส่ตัวอื่น มันจะภาคใต้คนนี้นี่
บ่
ยังอยู่ดวงหนึ่ง850ตัวนั้น ซื้อมา
สิเริ่มถึงดินแดงแล้วเนาะ
บ่หินอยู่ยังหินแดง
แนว เขามาเททางจักจะได้หลอบ
แม่นอยู่ นี่เด้มันจะหินแดงนี่
ไม่ใช่แต่ที่แรกอยู่
ที่แรกก็เป็นทางแดง ทางแดงที่แรกต่ำๆนึงเด้
มันก็อยู่พี่เนาะ
มารอบบังหันที่มันเทหนาแห้ง <laughs> ก็สิ มาเทรอบหลังสิมาแก่ซื่อๆแล้วถ้ามันอันก็ได้ เทต่ออีกบ่ได้ดอกมันสิสูงโพด เสาหยังล่ะนี่ โอ้ลักทางเก่าบ่
เออคือนี่แม่นลักป้ายเขานั่นล่ะ ลักดำนะ
ต้นละ 60 บาท จักมื้อกะว่า
สองมือกะว่า
โอ้ <laughs>
สองมือสิให้แล้ว
สองมื้อสิให้แล้วคุบมาเลย
คิดว่าในใจเจ้าของเลยนะ น่ะร่วมแล้วเด้มัน
มา ถึงดินอันนี้ละ มาแต่โรงพยาบาลยังพ่อใหญ่ทุย
ยัง
ยังบ่
อยู่ศรีเกษ
บ่
เขาเลือดปุกหนึ่งเกลือปุกหนึ่ง ยาขาเสือปุกหนึ่งว่าสันโทษถามหมู่บ้าน
ขุดหนูว่าที่ก่อนมาลัดบ่ลัดดีที่ก่อนจะออกแก้วไหน
<laughs>
<laughs>
ต้องขาเมีย
นะ
ต้องขาเมีย ต้องขาแม่ต้องขา เมียคนทำก็แม่รุ่นทำแม่มัน
บ่
จ้ะ
เอาซื้ออันนี้
ได้เมียเขาเสื่อเมื่อยบ่เฮ้ยเมื่อยคือกันตายอยู่หมอบ่เฒ่าคน
เรียบร้อย
ต้อง
ไม่ได้เนาะ
แม่ตายแม่ก็หมอ เอาเด้อ
เอา
กินเนาะ
เอา
เอาไว้รถ
เอายังวะ
บ่
ห่วง
นี่ฮะ
ไปบ่คือว่าเห็นหนูหนาวมา
จะจับบ่ได้
บ่อยู่เด้อเล็กเด้อ ใหม่ก็ทำใหม่เล็กก็ทำเล็กเด้อ
โอ้ยโทรบอกเพิ่น
ครับอาจารย์บ่ได้เข้ามาบ่อาจารย์เพิ่นมาขุดหัวให้แล้วเด้อครับ ครับเดี๋ยวเพิ่นมาขุดหัวให้แล้วล่ะ ครับ
ระวังเด้ออยู่ไกลๆโป๊กคนน่ะ
เล็กได้นอนใหม่
<laughs> เล็กแล้ว โน่ขึ้นรถ <laughs>
โอ้สถานที่ผมจะเข้าไปเพิ่นน่ะฟังเว้าสิบ่เข้ามื้อนี้
บ่เข้า
โอ้บ่โอ้มาขุดเดี๋ยวผมจะเข้าไป ฟังเว้าสิบ่เข้ามาเลยทีนี้
บ่ค่อยมา
ว่าเขามาขุดหัวโอ้ครับครับผมจะเข้าไป
เพิ่น โอ้ย เสียมใหม่กับเสียงเงินต่างกันแฮงเนาะ เสียมเด็ก
มันหนักหน่วงดีเด้
เก็บมันซอยเพิ่นหันมันบ่พอไหลดอก
บ่
บ่ทันแล้วอยู่เก็บสองคน คนที่สามก็ตัวสวยอยู่ สามก็เจ้าของเพิ่นบ่เป็นดอกบ่หวาน
อืม
ต่ออีกต่ออยู่หั่น
ทุกมือเพิ่นเอาเกิดบูดมาอีนี่มื้อนี้เพิ่นเสือกบ่เอามา
เนาะ <laughs> เกิดบูดแล้วก็มีตัวอยู่หั่น
มีอยู่บ่
มีอยู่แต่ว่าเบอร์ 11
โอ้ยเบอร์11ใส่บ่ได้ดอก
รวมบ่มันใหญ่โพด
มันใหญ่โพดมันบ่เป็นตาใส่
เอาเบอร์ที่ครึ่งวะ
เพิ่นเคยใส่ติดใส่บ่ได้ก็ใส่ไม่เล็บออก
อ๋อ มันบีบ
บ่ได้ใส่ไปแล้วมันเหยียบกกบักตา
ใส่แต่เบอร์10ครึ่ง
ปวดเล็บ
ก็ประมาณนั้นแหละเบอร์10ครึ่ง
คันเบอร์10ครึ่งใส่ได้ก็11มีอยู่ถิ่มอยู่เฮียนหั่นบ่ใส่
มันหลวมมันทั้งหลวมงานกับบ่ถนัด
มันหนัก มันหนักเด้คันมันหลวมแพง นี่ไหม
มันหลายแห้งไป
ยังหลายบ่ยากดอก
ใครอยู่มันรวม
บ่ต้องย่านมันคันยังหลาย
ว่ากินแน่ล่ะเกือบเหยียบกินตัวล่ะ กินก่อนให้กินก่อนเอา
เออไปหันละก่อน
ผมละเป็น
ไว้รถเนาะหันเนาะ
ถมเดี๋ยวค่อยเอาไม้ตัว ถ้าอันนี้ถมบ่ทันอันนี้ปานใด
วางไหน
บ่ผมละตัวนี่
ถมไปพร้อม
เฮ็ดหยังล่ะ
เนาะมันเป็น เอาตัวนั้นมันหล่มลงไปเนาะ
ไผเออล้มอยู่ต้นนึงนั่น
มันพาหมูดันเสือก
แต่ว่าแก่ว่าท่านแล้วอยู่เอาไปก่อนปะ
ต้นที่แรกๆก็มันสูงเติบอยู่
ต้นแรกก็สูงโพด
<laughs>
ใส่หัวเขา
กว่าสิได้แต่ละต้น
เออเอามาสูบนะเว้ย แน่แน่หนาเลย <laughs> สูบยาเลือดแต่หัว ขายกันเด้อบอกลูกสลอง
บ่
โอ้ยลูกเราขายกัน
มันบ่ได้ก็มันเชือกมันบ่ได้แล้วครับเด้อ พลิกกันบ่ถือ เออนั่น ได้บ่ ได้บ่
ไปไหน
เออ
<laughs> จับยืนจับเสาอยู่ ไอ้ตัวบ่เขามีเอาที่ไหน
ได้ขุดแล้วมันก็ง่ายเนาะ
เอาลงเอาลงเอาลงไปแล้ว ผมมันได้พยายามไปซื้อน้ำจับก่อนเลยวะ <laughs> ใจหอนแห้ง
เราอยากล้อมนี่
เออแม่นเราอยากแล้วเด้ ถามมันด้นล่ะเด้
ทิปต้นคำเท่านึงเนาะ ทิปต้นคำเท่านึง ก็สิแน่นดี
มันสิไปไสบ่ เขามีตีนพร้อม
เอาลวดล็อกไว้เลย
มาใส่ตรงนี้ละ มือรุ่นใส่เกลือบูดออกมา
แม่น
มื้อนี้ลืม
เท่านั้นแหละ
เกือบบุดบ่ค่อยมื่นเด้ มันจับดีกว่า นี่บ่เข้าเกือบหลุดเด้
ไม้แต่ถอดเด้
<laughs>
ย่านน้ำลวด ได้บ่
ระดับยังไม่ไปเลยล่ะ
ดินแดงดินเป็นตางามขนาดเนาะ
สำคัญตัวนี้ท้องนี่สิแต่มันโน่นนะเวลาเขาเฮ็ดบ่อตัวนั้นมันโน่นตัวนี้นะ โน่นหนาเป็นดอกนะ เขาดึงเสาบ่ได้ตีนมันได้เซ่แบบ
มือเห็นเราส่วงนี่หรอ
โอ้ยเพิ่นบ่ค่อยสนใจดอก เพิ่นบ่ค่อยอันนี้สนใจเกี่ยวกับรายละเอียดปานใดขอให้แต่ฟังเพิ่นแล้ว <laughs> แล้วเพิ่นก็สบายใจเพิ่น
เออ
เคลียร์นั่นนี่แหละ ตัวขุดไกลดอก เคลียร์เท่าไหร่ดอก เคลียร์ตัวมัน ถึงน้ำจับเขาเข่งจริงๆดอก เด้อ
นี่
บ่ พ่อใหญ่ งัดมาไม่ดอกบ่ติด เออ ทีนี้ละ เออ เออ พอ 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 พอมันได้แล้ว ว่ามันได้แล้ว พอ พอ เอาละ
ง่ายตัวละเสานี่
แต่มันขุดดินมันได้ มันทน เฮาก็ง่าย เฮ็ดง่าย
นี่คือเครื่องนี่ที่เขาหัน
เครื่องหยังดอก เครื่อง
เออ ออกมาครับ ต้นนี้บ่คือหมู่
ต้นไหน เป็นไหนเขา
เขามาส้นทองก่อน มันก็เลยแบะมาทางจายาง
เออสูงออกมากันไหนตัว สูงออกมาจังน้อยสิล่ะ
นี่มันทอดดอกเขาต้องดึงมาเป็นดอกก่อน มันบ่ส้นทอง
กระซ่างมัน
ทำหนึ่งสบายเอาเลยเนาะ รถกันว่าหาเส้นมาคือว่า
เออ
โมเปกันไปไหนข้างหน้า กกผักกระเดานี่จงไว้พ่อใหญ่กรอบ ห้ามแล้ววะ ที่กินไว้ถ้ากินก็มั่วแล้ววะ
มันกำลัง
กำลังงามดิ
กำลังงาม
เออได้ที่จงให้ว่าทำลายดอกวะ ทำโทษหรอวะ
เดี๋ยวมีเม็ดบาดอยู่ นักเขาอีกไหมอีกรถอีกรถ เออ
ท้องมันบอก
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว เอาละ ผม เขาปูนกับหูบิดเกินเนาะ
โอ้ยมันบ่คือพวก
ทิ่มมันบ่เที่ยง
มันพอดูแล้วมันเลยเบลที่ว่า
มันบ่คือเสาไฟฟ้าเขามีแนวอันนี้เฮ็ดเด้
เล็กเขาก็เล็กหนาเด้
เหล็กก็เหล็กหนา
เกาะลงไป
เสาไฟฟ้านี่อัดข้าวเดียวออกมาเลยเด้ น้ำแตกจากจากออกเลย เพราะแต่น้ำแห้งเขาแกะออกเลย ทันทีเลย
เขาใส่ปูนแบบ
บอกเขาใส่เครื่องอัดเอา เขาบ่ได้รอไว้คือม้วนนี่
มาตรฐานอีหลีเด้เสานี่
ลวดก็ใหญ่ลวดดิบซ้ำ
เบิ่งเวลาเขายกมันจนมันอ่อน เป็นตาหักกับบ่หักเด้
ลวดดิบเขาเด้ ลวดดิบรุ่นใด
โอ้โห ใช่ตัวละพุ่น
ยังมีอันนั้นห้อง ยังมีดินห้องไว้อยู่
19 บ่
19 19 หลัก 19 เสา เหลืออีกประมาณเท่าใด
19 ผมบ่จัก 19 ผู้เฒ่า
36 ต้น หักออก หัก หักออก หักออกหก เป็น 30 ต้น
เหลือ 30
ไปเฮ็ดงานดูแล้ว จกจนม่วนมึงกึ่งแล้ว ไปเฮ็ด มานอนเฮ็ดอยู่ภูสิงห์ จักเท่าใดหม่อง จกจนม่วนแล้ว ขุดขี้หินหลาย เท่านี้เด้อ จกตรงนี้เท่านี้ มันม่วนมึงกึ่งบ่เป็นบักจกก็ติ นะ บ้านห้วยตะม่อน
โอ้
ได้ดูห้วยตะม่อน
ห้วยตะม่อนก็มี
ไปบัดนี้ แก่เชือกเข้า
แก่ไปมัดเสาขุนดีกว่า ห้วยตะม่อน
แก่อยู่บ่ต้น
ว่าไปแก่มันสูงกันหลายเติบอยู่ สูงกว่ากันหลายเติบ หาเส้นพุ่นเด้อ แม่มาแต่พุ่น แม่ไปใส่มีหน่อย ไปเนี่ยไปพุ่นหลายแฮง
แก่อยู่บ่สองต้น
นี่บ่ เออ แก่อยู่